ทีนี้ครั้งที่แล้วที่ครูฝากเราไปเรื่องการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ครูจำได้ว่าห้องเราอ่ะครูได้เกริ่นนำไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมลูก ครูได้เกริ่นไปแล้วนิดนึงใช่ไหมถึงออสโมซิสใช่ไหมห้องนี้ถึงไหนนะ ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าห้องนี้เรียนไวมากแล้วก็ครูก็จะพูดเกริ่นๆไปว่าไอการลำเลียงสารตัวเนี้ยคำนี้เนาะการลำเลียงสารเข้าและ มีเพื่อนเข้ามาอีกขอโทษนะอาจจะขัดจังหวะเรานิดนึงณัฐพัฒน์เพิ่งมา ณัฐพัฒน์เนี่ยพอมาอย่างนี้ครูก็ต้องเช็คให้ย้อนหลังณัฐพัฒน์มาหรือยังลูกณัฐพัฒน์เข้ามาแล้วใช่ไหม ณัฐพัฒน์ภาพและเสียงชัดไหมลูก ชัดไหมเอ่ยชัดนะ
ชัดครับ
ชัดนะชัดนะนะคะนักเรียนครั้งที่แล้วครูก็ให้งานเราไปเนาะเกริ่นนำเราไปว่าเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ นะคะหนูจะเห็นคำนี้เลยนะคะเข้าและออกจากเซลล์ นะคะทีนี้หนูจะเห็นว่าการลำเลียงสารตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวเรายังไงเช่นในคนและในสัตว์ ถ้าในคนน่ะหนูนึกถึงง่ายๆเลยตอนนี้ในร่างกายหนูมีการลำเลียงสารเกิดขึ้นไหมมีเช่นอะไรเช่นการหายใจ เช่นอะไรเนี่ยจุฑามาอะไรนะคณิษฐากำลังกินอาหารอยู่กำลังรับโมเลกุลของสารอาหารเข้าไป เนื้อเยื่อลำไส้กำลังมีการดูดซึมเห็นไหมการลำเลียงสารภายในเซลล์ในร่างกายหนูจะเกิดขึ้นแทบตลอดเวลาเลยหรือแม้กระทั่งหนูนอนหลับตอนไหนคะครู ไตเรา ลำไส้เรากระเพาะเราเราจะเห็นว่าถึงแม้เรานอนหลับเนาะพวกอวัยวะพวกนี้หรือร่างระบบพวกนี้มันยังทำงานอยู่เพราะว่ามันจะประกอบด้วยเซลล์เราเรียนเรื่องเซลล์มาแล้วเซลล์มันก็จะเป็นหน่วยย่อยเป็น unit ย่อยๆที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดเลยแม้กระทั่งพืชเอง พืชก็มีการลำเลียงสารเองใกล้ตัวมากเลยเมื่อเช้าถ้าใครตื่นมารดน้ำต้นไม้เย็นมากเลยเนาะบางคนไม่รดหรอกค่ะหนาวใช่ไหมมันมีความสำคัญตรงที่ว่าพืชแม้กระทั่งพืชน่ะก็ยังมีการลำเลียงสารเช่นอะไร เช่นดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุ ดูดอาหารขึ้นไปใช่ไหมหนูก็จะเห็นว่ามีอีกอวัยวะหนึ่งที่พืชใช้ก็คือราก หนูจะเห็นว่าพืชมันก็จะมีรากต่างกันอาจจะเป็นรากฝอยรากแก้วหรือว่าในพืชที่มันเป็นไม้ยืนต้นรากมันอาจจะใหญ่หน่อยหรือกลุ่มเป็นพืช เป็นพืชเดี่ยวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะเช่นหญ้าเช่นอะไรพวกนี้รากก็จะเล็กหน่อยอาจจะเป็นพวกรากฝอยหนูจะเห็นว่าพวกนี้ภายในรากของมันจะมีเซลล์ ที่หนูเรียนไปเซลล์พืชนะเซลล์พืชเห็นไหมมันก็จะมีการลำเลียงสาร ลำเลียงสารผ่านเซลล์เข้าไปดังนั้นเรื่องของการลำเลียงสารของเรา 4/3 ค่ะ 4/3
จะเอ
ค่ะมีเข้ามา26คนก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> เนาะมันมีความสำคัญมันมีความสำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกว่าไอโมเลกุลหรือสารที่หนูต้องการดูตัวนั้นเนี่ย มันกำลัง
มารบกวนก่อน
เดินทางไปไหนนะคะ ซึ่งตอนวันนี้ก็ มีแขกมาเยี่ยมชมหลายท่านเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ก็มีรองวิชาการรองที่ <laughs> ตอนนี้เป็นคุณครูพิรุณนะคะครูพิรุณใครที่เคยเรียนด้วยเนาะจำได้ห้องนี้ IEP ค่ะห้อง IEP
เออใช่
แต่วันนี้เข้าเรียนน้อยหน่อย26ครั้งที่แล้วคือยัง30คนอยู่เลยมีแค่35คน
ก็เยอะแล้วนี่ผม
ก็มีใช่ค่ะแต่เมื่อวานทับ14 เข้าเรียน32คน เกินคาด
4/3ไม่ตื่นหรอ
4/3ยังไม่
จะต้องดุแล้วนะ
<laughs> ยังไม่ตื่นใช่ไหม
ไปละ มาใส่กู
ขอบคุณค่ะ ปลุกเพื่อนด้วยนะลูกปลุกเพื่อนด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูบางคนอ่ะเขาไม่ได้อัดคลิปหรือว่าเขาไม่ได้ย้อนให้เรานะเขาอาจจะสอนสดแล้วเขาก็จบไปวันนั้นเลยอย่างเช่นวิชายากๆคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยหรือวิชาแบบภาษาอังกฤษหรือวิชาที่มันต้องมีสูตรมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเลยผ่านเลย อย่างเงี้ย แต่แบบครูอ่ะครูจะลองอัดในบันทึกการประชุมไว้เราก็สามารถมาดูย้อนได้ นะคะทีนี้เมื่อกี้เราถึงไหนนะ อ๋อเราถึงเรื่องการลำเลียงสารหนูจะเห็นว่ามันจะมีก้อนที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้ใช่ไหมคะก้อนด้านซ้ายตรงนี้เขาจะใช้คำว่าเป็นการลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์หนูจำเยื่อหุ้มเซลล์ cell membrane หรือ plasma cell ขอโทษ plasma membrane ที่ครูสอนไปได้ใช่ไหม เปรียบเสมือนกำแพงโมเลกุลหรือว่าสารที่มันต้องการที่จะลำเลียงผ่านเนี่ยก็เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนวิญญาณเปรียบเสมือนธาตุอากาศหรือว่าฝุ่นต่างๆที่มันต้องการที่จะทะลุกำแพงไปเซลล์ในเซลล์ก็เหมือนกันมันจะมีการลำเลียงอยู่2แบบ2คำเนาะเราพูดกันไปแล้วแบบแรกก็คือแบบ passive transport ทำไมไฮไลท์ไม่ได้เนาะเดี๋ยวแก้ก่อน แบบ passive transport แบบ passive transport คือสำคัญยังไง passive transport คือมันผ่านไปได้เลยจะไม่อาศัยพลังงานนะนักเรียนจำคืออาศัยอะไรอาศัยพลังงานจลน์ภายในเซลล์หรือแรงดันที่เกิดจากความหนาแน่นในโมเลกุลของสารแสดงว่าอะไรเช่นห้องห้องนี้มีขนาดใหญ่อัดโมเลกุลของสารอัดนักเรียนอัดคนเต็มไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดการ explode หรือเกิดการทะลุปุโป่งคือการลำเลียงสารที่มีแรงดันตรงนั้นออกไปดังนั้นการลำเลียงสารพวกนี้แทบจะไม่ใช้พลังงานเลยเขาจะเรียกว่า passive transport มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ คือการแพร่ตัวนี้เคยได้ยินกันรู้จักกันดี หรือเขาใช้คำว่า diffusion หรือ simple diffusion นะคะ การแพร่นะแบบแรกนะ แบบที่ 2 เกิดขึ้นในของเหลวนะคะ osmosis ตัวนี้จำได้เลยขนรากของพืชนะคะ มีแบบสุดท้ายแบบที่ 3 ชื่อยากหน่อย การแพร่แบบ facilitate diffusion ตัวนี้อาจจะยากนิดนึงมันจะมีความต่างจาก 2 ตัวแรกเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็แบบการลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานขอโทษ แบบที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบที่ 2 คือแบบที่ใช้พลังงานเรียกว่า act อะไรนะ ตอบได้เปิดไมค์ตอบได้ active transport แบบนี้ต้องใช้พลังงานที่ชื่อว่า A อะไรลูก A อะไรนะ
ATP ค่ะ
ATP เก่งมาก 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 เห็นไหมนะคะ ทีนี้ไอตัว ATP แน่นอนมันต้องเหนื่อย มันต้องใช้พลังงานจากเซลล์ ซึ่งส่วนใหญ่เราเรียนเรื่องเซลล์ไปแล้ว ATP ส่วนใหญ่ก็ ไอจตุสินเองเรียนอยู่ เองเรียนอยู่ไม่นี่ เองทำอะไร เองเต้นทำไมครูสอนไปเต้นทำไม เองมีพิรุธ เองมีพิรุธ นะคะ ดังนั้นนะคะ การลำเลียงสารแบบ passive จะไม่ใช้พลังงาน แต่แบบ active transport จะใช้พลังงานที่อยู่ในรูป ATP ATP ชื่อเต็มว่าอะไรนะ อะดีโนซีนไตรฟอสเฟต คืออะไร อะดีโนซีนไตรฟอสเฟต เกิดจากเบสอะดีนีนที่ชื่อว่าอะดีนีน และมีฟอสเฟตกี่โมเลกุลไตร กี่โมเลกุล 3 โมเลกุล กฤษณพัฒน์ใช่ไหมใครเข้ามาทีหลัง กฤษณพัฒน์เข้ามาแล้ว กฤษณพัฒน์ กฤษณพัฒน์เข้ามายังลูก กฤษณพัฒน์เอ้ย <laughs> กฤษณพัฒน์
ครับ
เข้ามาแล้วนะ โอเคครับนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบแรก วันนั้นครูเกริ่นไปแล้วแหละครูน่าจะสอนไปแล้วห้องนี้ แบบแรกการแพร่แบบ passive transport คือแบบไม่ใช้พลังงานนะ pass ก็คือผ่านไปได้เลย แบบนี้ แบบแรกการแพร่แบบธรรมดา ธรรมดาเลยนะ เรียกว่า simple diffusion จะไม่อาศัยพลังงานจากเซลล์ แต่ใช้พลังงานจลน์ ของอนุภาพ
Trial version.
ฮะ แต่ใช้พลังงานจลน์ของอนุภาพแทนยังไง อนุภาพจะเคลื่อนที่จากบริเวณซ้ายที่เป็นสีฟ้านะในสไลด์ของเรา ไปยังบริเวณที่เป็นสีชมพู ทะลุผ่านอะไรเนี่ย เยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นสารมีการทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เช่นโมเลกุลของอะไรใกล้ตัวมากเลย drink party แอลกอฮอล์นี่ ใครชอบกินเหล้า เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลากินเหล้าแล้วมันเมาไวไหม ไวปะ
หัวหน้าชอบกินครับ
เอ
พี่ชอบกินครู
อกรึบ หนึ่งกรึบสองกรึบสามกรึบไปแล้วเพราะว่าหนูจ๋าโมเลกุลของแอลกอฮอล์มันเป็นโมเลกุลที่ละลายน้ำ แล้วเวลามันจ้าเวลามันลำเลียงผ่านนะเวลามันลำเลียงผ่านเช่นโมเลกุลของไอออนพวกยาพวกแคลเซียมพวกคลอไรด์หรือว่าพวกยาที่มันละลายน้ำหนูเห็นว่า
Trial version. Trial version.
ใช่มันเป็นโมเลกุลขนาดเล็กแล้วมันแทบจะไม่ใช้พลังงานคือมันไม่ได้ใช้เป็นแบบ active transport มีข้อสอบโอเน็ตปีนึงถามเลยนะว่ากระบวนการไหนต้อง อาศัยพลังงานเดี๋ยวครูไม่ได้เอาข้อสอบให้ดูซึ่งให้นักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าเป็นการแพร่แบบธรรมดานะแบบนี้นะมันจะเกิดได้ทั้งสิ่งที่มีชีวิต
Trial version. Trial version.
และไม่มีชีวิตคือเป็นได้ทุกสถานะเลยไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สโดยที่ concept ของมันคืออะไรอนุภาคจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความหนาแน่นอะไรคะสูงไปต่ำเสมอจำไว้เลยนะถ้าเป็น passive ส่วนใหญ่ จะสูงไปต่ำเสมอเพราะว่ามันไม่ต้องอาศัยพลังงานมันอาศัยแรงดันพวกนี้ไง explore ออกไป explore โมเลกุลที่หนาอัดอัดอัดกันแน่นๆน่ะออกไปซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกิดการดูดซึมถ้าในร่างกายเราจะเกี่ยวกับการดูดซึมเช่นพวกดูดซึมเข้ากระแสเลือดอ่ะตรินมาแล้ว ตรินมาแล้วนะคะตริน ตรินเอ้ย <laughs> ตื่นหรือยัง จตุสินหลุดอีกแล้วจตุสินหลุดอีกแล้วตรินเข้ามาแล้วนะตรินนะตรินตอบโต้ครูได้พิมพ์ได้นะใครที่เข้ามาทีหลังเมื่อกี้กฤษณพัฒน์ตรินแล้วก็ใครที่ทีหลังอ่ะคือสามารถพิมพ์ไว้ในแชทด้วยนะว่าผมตรินครับเลขที่นี้เข้ามาแล้วครับรายงานตัวด้วยบางทีครูสลับหน้าไปใช้ชีตของเราอ่ะครูก็จะไม่ได้เห็นตอนที่เราเด้งเข้ามามันจะขึ้นอยู่แหละแต่มันต้องกดไปกดมาครูออนในคอมเนาะอ่ะทีนี้หนูจะเห็นว่าแบบนี้นะเป็นการแพร่แบบธรรมดาเช่นอะไรนี่ไงการเคลื่อนที่ของออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนในไหน อย่างเช่นในปอดของเราเราหายใจเข้าไปรับออกซิเจนฮึบเข้าไปในปอดของเราจะมีถุงลมตัวหนึ่งแทรกอยู่เต็มไปหมดเลยชื่อว่า alveolus จะเป็นถุงลมเป็นถุงเล็กๆซึ่งถุงลมตัวนี้หนูจะเคยได้ยินว่าถ้าคนสูบบุหรี่หรือว่าคนที่รับสารพิษเข้ามาเนี่ยเป็นโรคอะไรนะถุงลมโป่งพองอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าถุงลมตัวนี้ในถุงลมตัวนี้มันจะมีคล้ายๆเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยของหนูตัวนี้แหละมันจะจับออกซิเจนที่เข้ามาคู่ขามันจับออกซิเจนอย่างเดียวไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูไม่ได้หายใจเอาออกซิเจนไปตัวเดียวหนูหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์หนูหายใจเอาคาร์บอนมอนอกไซด์ หายใจเอามีเทนหายใจเอา blah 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 ไปตั้งเยอะดังนั้นตัวที่ดีที่สุดสำหรับเลือดของหนูก็คือออกซิเจนมันก็จะไปจับตัวนี้แหละ มันไปจับการจับของมันนี่เห็นไหมคะมันจะทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือด เห็นไหมคะดังนั้นการแพร่แบบนี้จะเกิดขึ้นได้เร็วเร็วและแรงและได้ปริมาณเยอะเช่นออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์เช่นการหายใจ การเคลื่อนที่ของแอลกอฮอล์นี่เห็นไหมคะแอลกอฮอล์ก็คือเหมือนเป็นการ drink เป็นการแบบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครูไปกดอะไรนอกเช่นการเคลื่อนที่ของไอออนบางชนิด แคลเซียมคลอไรด์หรือแม้กระทั่งแคลเซียมหรือแม้กระทั่งคลอไรด์พวกนี้นะคะ อันนี้แบบแรกนะนี่แบบที่2ยังอยู่ passive transport อยู่เลยเรื่องเดิม ตัวนี้เรียกว่าการลำเลียงแบบออสโมซิสครูเคยพูดไปแล้วในห้อง ต้องอาศัยแรงดันตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแรงดันออสอะไรนะ ออสอะไรเอ่ย ณัฐพัฒน์กฤษณพัฒน์อยู่ไหมจตุภูมิ แรงดันอะไรคะออสโมซิสใช้แรงดันอะไรถามในข้อสอบนะ เมื่อกี้หน้านี้ก็ออกข้อสอบนะ ออกไปแล้วนะหน้านี้ก็กำลังจะออกอีก แรงดันออสอะไรเปิดไมค์ตอบได้ลูก
ออสโมติก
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 Osmotic pressure นี่เป็นแรงดันที่จะส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นกับของเหลวหรือน้ำ โดยน้ำจะสามารถมีการลำเลียงแบบออสโมซิสเข้าออกเซลล์ได้ ขึ้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความต่างของแรงดันออสโมติกหรือในสารละลายของเซลล์นั้นๆ ดังนั้นการแพร่ของเขาหรือการลำเลียงของเขาเขาใช้การแพร่เพราะว่ามันเกิดขึ้นของเหลวจำไว้เลยนะ เมื่อกี้คล้ายๆกับ simple diffusion เลย คือลำเลียงจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของโมเลกุลอะไรคะ ของโมเลกุลมาก ไปยังบริเวณที่มีความหนาแน่นของโมเลกุลน้อยเสมอ นะคะ แต่ทีนี้ osmotic pressure หรือการแพร่แบบออสโมซิสตัวนี้ครูบอกไปแล้วว่า เขาจะดูในเรื่องของความเจือจาง เห็นคำนี้เนาะ ความเจือจางและความเข้มข้น เห็นไหมคะ ดังนั้นให้หนูจำไว้เลยว่าเทคนิคการชงกาแฟใช่ไหม ถ้าใส่น้ำน้อย ถ้าใส่น้ำน้อยก็คือมีความเข้มข้นสูง แต่ดันมีความหนาแน่นของน้ำน้อย เพราะว่าโมเลกุลของน้ำมันน้อย แต่ถ้าเราชงกาแฟนี่ เราใส่น้ำเยอะ ความหนาแน่นของน้ำเต็มไปหมดเลย แต่ดันความเข้มข้นมันน้อยเขาจะเรียกว่ามีความเจือจาง ดังนั้นมันจะยากกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงตรงที่ว่าอะไรสรุปออสโมซิสจะอาศัยแรงดันออสโมติก เกิดในสารละลายสถานะไหนเท่านั้น ของแข็งของเหลวแก๊สตอบค่ะ
เหลว
ของเหลวเก่งมากผ่านได้ห้องนี้เก่งมากเลย ทีนี้เขาก็เลยมีการทดลองนะลูกจ๋าอันนี้ไม่ยาก เขามีการทดลองในสารละลาย 3 ชนิด ชนิดแรกชื่อว่า hypotonic solution เห็นไหมคะ เขามีการทดลองกับอะไร ทดลองกับเซลล์สัตว์กับเซลล์พืช animal cell and plant cell เห็นไหมคะ ความต่างต่างอยู่ตรงไหน ต่างอยู่ตรงที่ว่า animal cell ส่วนใหญ่ไม่มี cell wall หรือผนังเซลล์นะ แต่ plant cell จะมีผนังเซลล์หรือ cell wall ดังนั้นการศึกษาส่วนใหญ่เนาะ การศึกษาแรงดันพวกนี้จะศึกษาในเซลล์พืช เพราะว่ามันจะเห็นขอบข่ายของ cell wall หรือผนังเซลล์ชัดเจนเลยเวลาอะไร เวลามันแตกหรือมันเป่งอะไรพวกนี้มันจะเห็นชัดมากเลย มันจะมีสารละลายอยู่ 3 ชนิดนะ ให้นักเรียนดูนะ 1 ชื่อว่าสารละลาย hypotonic solution 2ชื่อว่าสารละลาย isotonic solution และ 3 ชื่อว่าสารละลาย hypo อ่ะอันแรก hyper นะครูออกเสียงผิด hyper นะ hypertonic solution isotonic solution แล้วก็ hypo hypo ทีนี้มันต่างกันยังไงนักเรียนมาดู เขาก็ทำการทดลอง เขาก็ทำการทดลองโดยเอาสารละลาย 3 ชนิดนี้แหละ มาใส่ในบีเกอร์แล้วกันเนาะในบีเกอร์นะคะซึ่งสารละลายพวกนี้มันเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นต่างกัน โดยที่อาจจะใส่พวกโซเดียมคลอไรด์พวกเกลืออาจจะเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะใส่เข้าไปเขาก็เซตการทดลอง3แบบเขาพบว่ายังไงตอนที่เขาเซตการทดลองไอสารละลายตัวแรกอะพืชเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ คือเซลล์มันจะแต่งคือแต่งไม่ใช่แต่งเซลล์มันจะเต่ง เซลล์มันจะเต่งแล้วมันจะมีลักษณะบวมน้ำมันจะมีลักษณะเหมือนมีน้ำเข้าไปเยอะมากเลยเขาบอกว่าสารละลายพวกนี้มันเป็นสารละลายที่มีแรงดันออสโมติกต่ำกว่าเซลล์ มันมีแรงดันออสโมติกต่ำกว่าเซลล์เกิดอะไรขึ้นน้ำจะออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ น้ำจะออสโมซิสน้ำจากไหนน้ำจากภายนอกน่ะน้ำที่เขาเซตขึ้นในบีเกอร์จะเข้าไปสู่เซลล์เร็วมากทำให้เซลล์พวกนี้มันเต่ง แล้วมันก็เกิดการบวมแล้วสุดท้ายมันอาจจะเกิดการแตกได้เซลล์พวกนี้อาจจะแตกแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นคะเซลล์ก็ตายเซลล์เสียหายได้กระบวนการนี้กระบวนการเซลล์เต่งตัวนี้เขาจะเรียกว่า plasmoptysis หรือกระบวนการที่ทำให้เซลล์แตกออกเขาจะเรียกว่า hemolysis lysis คือการทำลายอะไรที่ sis ก็คือกระบวนการนะคะดังนั้นสรุปคือสารละลายตัวนี้ชื่อว่า hypotonic เป็นสารละลายที่มีแรงดันออสโมติกต่ำกว่าเซลล์อ่ะ คือสู้คือเป็นไงคะคือสู้เซลล์ไม่ได้น้ำมันก็จะเข้าไปเยอะเลยเยอะเยอะเยอะแล้วเซลล์มันก็จะกักเก็บน้ำไว้ซึ่งมันจะตรงข้ามกับสารละลายอีกแบบหนึ่ง สารละลายแบบนี้เรียกว่า hypertonic solution hypertonic เมื่อกี้ hypo นะ hypo คือเซลล์มันเต่งแล้วก็เตรียมแตกนะแต่ตัวนี้ดันเป็นสารละลายที่มีแรงดันออสโมติกสูงกว่าเซลล์ ทำให้น้ำเป็นไงคะที่อยู่ในเซลล์มันออสโมซิสออกหมดเลย ออกหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเซลล์เหี่ยวจ้ะ เกิดกระบวนการหนึ่งที่ชื่อว่า plasmolysis อันนี้เป็นสารละลาย hypertonic solution นะเขาเซตการทดลองในบีเกอร์แล้วก็เอาเซลล์เข้าไปหรือแม้กระทั่งถ้าเซลล์ขนาดเล็กครูขาแล้วเอาเซลล์เข้าไปแล้วมันเล็กมากมันจะดูได้ไหมหรือทำในแผ่นสไลด์ก็ได้บางการทดลองเขาจะทำในแผ่นสไลด์หรือถ้าเป็นเซลล์ที่ใหญ่หน่อยเขาอาจจะมีแบบเป็นบีเกอร์เป็นแก้วจานแก้วทดลองอะไรเงี้ยแล้วก็ดูนะคะอาจจะไม่ได้ใส่น้ำแบบเต็มนะอาจจะแค่หยดหยดลงไปอะไรเงี้ยแล้วแต่การทดลองซึ่งพวกนี้คือเขาจะดูแค่ปริมาณเซลล์ที่มันเปลี่ยนแปลง นะคะ ถ้าหนูจำเรื่องนี้ได้หนูจะจำได้ว่ามันจะมีสัตว์ตัวหนึ่งนะ ที่มี contractile vacuole คืออะไรนะ พารามิเซียมเห็นไหมคะ อันนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับการออสโมซิสน้ำในร่างกายมันเหมือนกัน เห็นไหมพอมันมีน้ำเกลือหรือว่ามีความเข้มข้นเข้าไป contractile มันก็จะบีบบีบบีบเพื่อไม่ให้เซลล์ตัวมันแตกอ่ะ เป็นกระบวนการคล้ายๆกับอันนี้เลย คล้ายๆกับออสโมซิสเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสารละลายที่เป็นไงล่ะ สารละลายที่ความเข้มข้น แรงดันทั้งภายนอกและภายในเซลล์ และสารละลายมีความเข้มข้นที่ไม่ต่ำหรือสูงเกินไป แบบนี้จะเรียกว่าสารละลาย isotonic solution เป็นสารละลายที่มีแรงดัน osmotic เท่ากับเซลล์เลย ดังนั้นเซลล์จะไม่เกิดการเหี่ยวหรือเต่งหรือแตกใดๆ ตัวนี้เซลล์จะคงที่ เขาก็มีการทดลองนะเซต3การทดลองของออสโมซิสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปหน้าสรุปของเรา ตัวนี้เป็นออสโมซิสเป็นอะไรนะ ขอโทษนะลูก เป็นการลำเลียงสารแบบ passive transport แบบที่2ต่อไปแบบสุดท้ายแบบนี้ชื่อยาวหน่อย facilitate นะคะ ดูตัวนี้ครูให้ดูภาพนิดนึง แล้วก็เปรียบเทียบกับ2ตัวแรกซิมันต่างยังไง ดูก่อน ขอจิบกาแฟก่อน ไหนใครเห็นความต่างตรงไหนเปิดไมค์ตอบได้ค่ะ ต่างจากการแพร่แบบธรรมดายังไง ปุญญพัฒน์ฟังอยู่ไหม วรินทร์มันต่างจากแบบสองแบบแรกยังไงนี้ มันมีอะไรนี่
มีตัวพา
มันมี carrier คือตัวพา ซึ่งตัวนี้ในรูปมันจะเป็นสีม่วงๆตัวนี้เป็นโปรตีนนะ หนูจำได้ไหมอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ มันจะมีโปรตีนที่เป็นช่องที่เป็น gate channel ตัวนั้นเป็นตัวพาได้ เช่นอะไร ครูขาทำไมมันต้องพา ทำไมมันไม่ทะลุผ่านเหมือน simple diffusion ไปเลย หนูอย่าลืมว่าโมเลกุลบางตัวน่ะมันใหญ่ มันเป็นโมเลกุลของเขาเรียกว่าเป็นสารประกอบเชิงซ้อน เช่นพวกโมเลกุลของกลูโคสหรือว่าพวกโมเลกุลของน้ำตาลใหญ่ๆเนี่ย มันจะไม่สามารถทะลุผ่านตัวนี้ได้ดังนั้น มันจะใช้ gate ตัวพาตัวนี้แหละ carrier ตัวนี้แหละ ในการพาหรือลำเลียงโมเลกุลเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้น เช่นกลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงนี่ ตัวนี้หลายคนบอกว่าครูขากลูโคสมันน้ำตาลนี่คะเข้าเร็วมันก็ทำให้อ้วนไหม แต่หนูอย่าลืมว่าน้ำตาลบางชนิดก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นกลูโคสในเม็ดเลือดแดงร่างกายเราต้องการพลังงานจากกลูโคสหนูอย่าลืมนะ ถ้าเราขาดกลูโคสนานๆอ่ะ เราวูบหมดสติเสียชีวิตได้เลยนะ ดังนั้นการที่เราอดอาหารเป็นเวลานานๆเห็นไหมคะ หรือว่าเราไม่กินอะไรเลยที่เป็นสะบอกว่าครูขาหนูไม่กินแป้งหนูไม่กินน้ำตาล หนูวันๆหนูกินแต่จืดๆผักๆคือไม่ได้นะ ต้องกินบ้าง การกินผักอะดีอยู่แล้ว การลดไขมันลด น้ำตาลลดเนี่ยดีแล้วแต่ต้องกินบ้าง เพราะว่าร่างกายเราต้องการอยู่ ดังนั้นการลำเลียงหรือการแพร่แบบเนี้ยมันจะมีตัวพามาช่วยมันก็จะเหมาะสมกับโมเลกุลขนาดใหญ่โมเลกุลที่อาจจะละลายน้ำได้น้อย หรือโมเลกุลที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูง พวกนี้ก็จะใช้แบบ facilitate diffusion ตัวนี้ยังเป็นแบบ passive transport อยู่ แบบไม่ใช้อะไร ไม่ใช้พลังงาน ทีนี้มีอยู่ 3 ตัว มีอยู่ 3 ตัวเห็นไหมจบไปแล้วรวดเร็วทันใจห้องนี้เรียนเร็วมาก ต่อไปแบบที่3แบบไม่ใช่แบบที่ 3 ประเภทที่ 2 ของการลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบนี้แบบใช้พลังงานครูบอกไปแล้ว แบบใช้พลังงานแน่นอนฟังไว้เลยนะลูก มันจะตรงข้ามกับแบบไม่ใช้พลังงาน เมื่อกี้แบบ passive transport ใช่ไหมก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะเคลื่อนสารจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปต่ำเสมอใช่ไหม passive แต่ activeมันเหมือนมันต้อง active มันต้องมีแรงขับ มันต้องใช้ ATP ดังนั้นการเคลื่อนที่หรือการลำเลียงสารมันจะเกิดจากบริเวณต่ำไปสูงเสมอ เหมือนทำอะไรแบบฝืนอ่ะ มันก็ต้องมีการ active มีการใช้พลังงานที่อยู่ในรูป ATP หรือเป็นสารพลังงานที่ให้พลังงานสูงเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ แบบนี้เหมือนกัน active transport ก็คือ ร่างกายต้องใช้พลังงาน ATP ตลอดเวลา ซึ่ง ATP ตัวนี้ครูบอกไปแล้วเนาะ ได้อยู่ในรูปของการสลายสารอาหาร อาจจะเกิดจากการกิน หรือเกิดจากการเผาผลาญในร่างกายเมตาบอลิซึมต่างๆ ดังนั้นการขาดการอดอาหารนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเลยนะ บางคนไม่กินเลยเนี่ยไม่ได้นะ หนูดูนะ เช่นอะไร การทำงานของเซลล์ประสาท นี่มาแล้ว เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรอดอาหารเช้า ทำไมเราถึงไม่ควรอดอาหารเป็นเวลานานๆ บางทีการมันจะมีอยู่วิธีหนึ่งคือ IF เราจะเคยได้ยินว่าเขาจะให้อดอาหารช่วงนี้ช่วงนี้ คือ IF มันเหมาะกับ ร่างกายที่คงที่แล้ว เช่นวัยครู วัยทำงาน หรือวัยที่มันไม่ได้สูงไม่ได้เจริญแล้วอ่ะ คือเราอ่ะวัยมันยังไม่ถึง 20 อ่ะครูยังไม่อยากให้ทำ IF เพราะว่าร่างกายเรามันต้องการ การเจริญเติบโตอยู่พูดง่ายๆเนาะต้องการอาหารต้องการทุกอย่างไปเลี้ยงสมองเลี้ยงเนี่ยแบบหลานครูอยู่แค่ม.ต้นเองแบบลดน้ำหนักทานน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครูแบบครูไม่เห็นด้วยเลยคือแบบว่า คือเหมือนสมองมันยังเซลล์ประสาทมันยังขยายไม่หมดอ่ะมันยังสามารถสร้างได้อีกเรื่อยๆเนี่ยจะมีกระบวนการหนึ่งนะเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มตัวนี้ยากนิดนึงตัวนี้จะเกิดในเซลล์ประสาทเนาะก็คือเราระบบประสาทของเราจะมีสมองที่เรียกว่าระบบประสาทส่วนกลางสมองก็จะคอยควบคุมต่างๆเลยแม้กระทั่งเรานอนหลับสมองเราก็ต้อง สมองเรายังทำงานอยู่นะลูกนะ จิรนันท์มาแล้ว ขนาดเรานอนหลับนะสมองเราก็ยังทำงานหนูรู้ได้ยังไง ใครเคยนอนอยู่แล้วสะดุ้งตื่น เพราะว่าอะไรเพราะว่าหู ระบบประสาททั้ง5เรา sensory organ หูตาจมูกลิ้นกายสัมผัสเนี่ยเรายังรู้สึกไฟไหม้เรายังร้อนเรายังรู้ได้ได้ยินเสียงหมาเห่าเรายังตื่นเนาะ แม่ปลุกเรายังตื่นเห็นไหมแสดงว่าสมองเรามันทำงานตลอดเวลา วริศอะไรคะวริศอะไรเอ่ยวริศแก้วเหรอวริศอะไรเอ่ยเข้ามาวริศอะไรด้วย
วลิศแก้วครับ
ฮะ
วลิศแก้วครับ
วริศแก้วทีนี้สมองของเรานะลูกมันจะทำงานตลอดเวลานะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะทีนี้มีอะไรอีกที่สำคัญการดูดแร่ธาตุของพืชการดูดอาหารที่ลำไส้ การดูดสารกลับประโยชน์ที่หน่วยไตนี่บทถัดไปที่เราจะได้เรียนถ้าเราเจอกันหมดโควิดนะเราจะได้ผ่าไตมันจะมีหน่วยไตแทรกอยู่ในไตแต่ละข้างซึ่งมันมีความสำคัญยังไง ตอนที่ เรา ขาดน้ำเป็นเวลานานๆหรือขาดสารอาหารที่มันมีประโยชน์หน่วยไตจะมาช่วยดึงกลับมาสู่ร่างกายเราเห็นไหมเนี่ยความสำคัญนะมีอะไรอีกการสะสม โพแทสเซียมในสาหร่ายในเทล่านี้ไม่เป็นไรหรือแม้กระทั่งกระบวนการที่รักษาสมดุลภายในเซลล์เนี่ยเกิดขึ้นทั้งคนและสัตว์ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามีแบบ Active Transport ปุ๊บมันจะต้องใช้พลังงานอย่างที่อยู่ในรูป ATP นะคะตอนนี้ 11:20 เดี๋ยวจะพักเบรกให้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะพักเบรกให้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน